1 แก้วเลยจ้า นี่นะคะคุณผู้ชมรดได้เลยเสน่ห์จันเขียวนะคะเสน่ห์จันหอมนะคะได้ทุกเสน่ห์จันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ที่เลี้ยงบอนสีเนาะแล้วก็ไม่แทงหลอดไม่แตกกอนะคะ ด้วยปุ๋ยน้ำทำเองสูตรง่ายๆนะคะ หาของได้ในครัวเรือนนี้เองนะคะ ใช้ได้ผล 100% ค่ะ รับรองนะคะ แตกกอเป็นพุ่มสวย ต้นอวบใบใหญ่สีสวยแน่นอนค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ใช้บำรุงบอนสีต้นไม้นะคะ ให้แทงหลอดแตกกอใหญ่เป็นพุ่มสวยนะคะ ก็จะมีนมสดนะคะ นมจืดรสไหนก็ได้ค่ะคุณผู้ชม 1 แก้วนะคะ 1 แก้วคือเท่าไหร่นะคะ นั่นคือ 200 มล.นั่นเองก็คือ 1 กล่องนั่นเองนะคะ ดูง่ายๆเนาะต่อไปค่ะจะเป็นกะปินะคะกะปิเขาจะมีสารไซโตไซนินนะคะ กระตุ้นราก กระตุ้นใบ กระตุ้นการแตกหน่อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจะทำจากเคยนะคะ เป็นสัตว์ทะเลตัวเล็กๆ ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ซึ่งจะใช้กระตุ้นการติดตาดอกติดตาข้างได้หมดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ตัวนี้จะใช้กระตุ้นรากค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะบอนสีของเรานะคะ รากเดินไม่ดี รากเดินไม่สะดวก ต้นเขาก็จะไม่แข็งแรงนะคะ ไม่แตกกอไม่แทงหลอดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มีวิตามิน B นะคะ ช่วยบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าใช้เป็นแบบว่าสดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นวิตามินเนาะกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชนั่นแหละนะคะ แล้วก็ทำให้เขามีภูมิต้านทานที่ดี ไม่ค่อยเกิดโรคนั่นเองนะคะ พอเขามารวมกันนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำชั้นดีบำรุงบอนสีนะคะ ให้แตกกอแทงหลอดเร็วมากๆเลย เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณผู้ชมเรามาละลายกะปิกันก่อนเลยนะคะ ใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ละลายด้วยน้ำอุ่นหรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้ แต่ว่าแม่จิ๋มไม่ใช้น้ำซาวข้าวเนาะ ละลายเลยเนี่ยค่ะ สูตรนี้ใช้ดีค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมเลี้ยงบอนสีหรือว่าต้นไม้เนาะ ไม่สวยไม่งามไม่แทงหลอดไม่แตกกอ สูตรนี้ได้ผลดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไม้ดอกไม้ผลได้หมดเลยนะคะ มะนาวส้มนะคะ ไปกระตุ้นให้เขา แตกตาข้างแตกตาดอกนะ โอเค ได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องอะไรมากเลย เตรียมน้ำซาวข้าวนะคะ ประมาณ2 ลิตรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีไม่ถึงเนาะก็เติมน้ำลงไปได้ ละลายกะปิเลยจ้า สูตรนี้เป็นสูตรไม่ลับนะคะ ได้ผลจริง 100% เลยนะคะ ต่อไปนม1แก้ว คุณผู้ชมเทลงไปเลย นมเขาจะมีแคลเซียมสูงนะคะ ช่วยบำรุงให้โตเร็ว แล้วก็สีสันใบ ของบอนสีเราก็จะสวยงามนะคะ สีเข้มนั่นเองค่ะ ต่อไป ผงชูรสนะคะ ใช้ไปเลยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนแกงนี้แหละ ถ้ามีช้อนชาก็ใช้ช้อนชาหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่ต้องเป๊ะๆเนาะ กะๆเอาก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ละลายเลยจ้า ให้ชูรสเขาละลายนิดหนึ่ง เท่านี้ก็ได้ปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ แม่จิ๋มใช้ประจำเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูอัตราการใช้แล้วก็วิธีการใช้กันเลยจ้า อัตราการใช้นะคะ ฮอร์โมนที่เราผสมเมื่อสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำใส่ถังเลยนะคะ 20 ลิตรค่ะ เทลงไปเลยจ้า ผสมให้เข้ากันเลยนะ แล้วก็นำใส่บัวรดน้ำหรือว่าจะใส่แก้วใส่คั้นนะคะ รดลงดินได้เลยค่ะ หลังจากที่เราผสมฮอร์โมนแล้วนะคะ คุณผู้ชม ว้าว อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ ของแม่จิ๋มเป็นแบบ ด่างด้วยนะคะ เดนมาร์กด่างค่ะ คุณผู้ชมหลายใบเลย ไม่รู้อยู่ดีๆเขาก็ด่างแบบนี้เลยค่ะ นี่ คุณผู้ชมเลี้ยงบอนสีนะคะ ไม่โตไม่สวย มาบำรุงด้วยสูตรนี้ได้เลยจ้า ใช้ทุกๆ5วันนะคะ คุณผู้ชมเห็นผลเร็วมากๆค่ะ แต่ละแม่กุสุมาค่ะ ว้าว ใบใหญ่สีสวยมากๆเลยนะคะ ดูสิคะนะ อู้ตอนนี้นะคะ ลูกๆเขาออกมาเพียบเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่ ก็คือแทงหน่อแทงหลอดออกมาเยอะเลย ออกมาจากหน่อนะคะเนี่ย รดด้วยสูตรนี้เลยจ้า ทุกๆ5วันนะคะ คุณผู้ชมได้ผล 100% ค่ะ และนี่นะคะจะเป็นลูกไม้ค่ะ คุณผู้ชม สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เขาก็จะแทงหลอดออกมาแล้วจ้า คุณผู้ชมใช้บ่อยๆนะคะ ใช้สัปดาห์ละ2ครั้งได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทุกๆ5วันนะคะ ก็จะได้บอนสีสวยๆ เป็นพุ่มแตกกอแบบนี้เลยค่ะ ต้นเขาก็จะแข็งแรงนะคะ ก้านใหญ่ค่ะ ตั้งตรงแบบนี้เลยนะจ๊ะไม้มงคลใช้ได้ไหมคะแม่จิ๋มได้ค่ะ อันนี้จะเป็นช้างแดงนะคะ คุณผู้ชมดูสิคะ ว้าว สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ ใบใหญ่ค่ะ อันนี้แม่จิ๋มก็ชำเอานะเนี่ย ถ้าใช้บ่อยๆนะคะ เราก็จะได้บอนสีต้นไม้นะคะ ที่แข็งแรงค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ใบใหญ่ต้นอวบ แตกกอเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้เลยค่ะ กะละแม่กุสุมากระถางนี้นะคะคุณผู้ชมยิ่งใช้นะคะ ยิ่งแทงหลอดนะคะ ยิ่งแตกกอเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสีสันเขานะเข้มสวยมากๆเลยนะคะ นี่แม่จิ๋มก็จะให้โดนแดดนะคะ ประมาณ 60-70% ค่ะ ไม่โดนแดดจัดทั้งวันนะคะ เขาก็จะแตกกอเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็บำรุงด้วยสูตรนี้เลยนะคะ ไม่ต้องหมักให้เสียเวลานะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ทุกๆ5วันค่ะ คุณผู้ชมเห็นผลแน่นอนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมใช้เป็นแก้วนะคะ ไม่ใส่บัวรดน้ำเนาะ ก็ประมาณ 1-2 แก้วได้เลยค่ะ กระตุ้นนะคะให้เขาแทงหลอดนะคะ เห็นผล 100% ค่ะ กระถางนี้นางไม้นะคะ นี่แม่จิ๋มเพิ่งฟื้นฟูเขาไปนะคะ แล้วก็ได้ใบใหม่นะคะ ขึ้นมาแล้ว แล้วก็มาบำรุงนะคะ ให้เขาแทงหลอด แตกกอเร็วๆนะคะ 1 แก้วเลยจ้า กระถางนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ ที่เลี้ยงมาแล้ว 3 เดือนเขาไม่แทงหลอดไม่อะไรเลยนะคะ แม่จิ๋มก็เลยนำมาแช่ในถังไงคะ นี่ค่ะ โตเร็วไหมคะคุณผู้ชม โตเร็วมากๆเลยนะคะ เนี่ย อัปเดตให้ดูซะเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์นะคะ นี่ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ คุณผู้ชมลดได้เลย เสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ เสน่ห์จันทร์หอมนะคะ ได้ทุกเสน่ห์จันทร์เลยค่ะ
เป็นไงคะคุณผู้ชมไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการทำปุ๋ยไว้ใช้เองบำรุงบอนสีหรือว่าต้นไม้ต่างๆนะคะ ให้เจริญเติบโตงอกงามดีด้วยตัวเองประหยัดปลอดภัยด้วยนะคะ ต้นไม้ของเราสวยงามอีกต่างหากค่ะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ